คุณผู้ชมครับผมตามภารกิจของท่านสสไชยาพรหมมาครับสสขวัญใจพี่น้องเขต2หนองบัวลำพูครับก็ลงพื้นที่มาที่นี่ครับบ้านห้วยว่าห้วยวังทองครับที่ตำบลศรีบุญเรืองครับอำเภอศรีบุญเรืองนะครับก็จุดนี้อยู่กับหลายท่านครับก็อยู่กับภรรยาท่านสสนะครับอยู่กับท่านนายกอบตศรีบุญเรืองครับท่านนายกวิพัฒน์วงชาลีครับอยู่กับท่านรองนายกอบตท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านอบตแล้วก็ผู้นำอีกจำนวนมากเลยสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านสสครับวันนี้ลงพื้นที่มาที่นี่ครับที่อำเภอศรีบุญเรือง
ครับ ครับ
เห็นบอกจุดนี้ก็ชุมชนเข้มแข็งน่าสนใจมากเลยฮะ
คือเป็นจุดที่ผ่านไม่ได้เลยนะครับเป็นจุดที่
ครับ
อยากจะให้มาเห็นถึงความสำเร็จ
ครับ
ในการบริหารจัดการ
ครับผม
ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับตั้งแต่สมัยท่านอดีตนายกทักษิณ
ครับ ใช่ครับ
นะครับต้องยอมรับว่า ท่านผู้นำที่มีความเข้มแข็งท่าน นายกวิพัฒน์วงษ์ชาลีเนี่ย
ครับโอ้ท่านนายกวิพัฒน์นี่ทราบว่าเก่งมาก
ท่านทำตั้งแต่ยังไม่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
ครับ
ได้หยิบในเรื่องของ การพัฒนากองทุนหมู่บ้านซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
นะครับที่รัฐบาลในสมัยท่านนายกทักษิณเนี่ย ให้เงินกองทุนหมู่บ้านละ1 ล้านบาท
ครับ
เพื่อที่จะมาต่อยอดในการสร้างงานพัฒนาอาชีพชาวบ้าน
ครับ
วันนี้สถานที่แห่งนี้เนี่ย ได้พัฒนาตนเองจากกองทุนหมู่บ้านเหมือนกับหมู่บ้านทั่วประเทศในขณะนี้
ครับ ใช่ครับ
กลายเป็นสถาบันการเงินในระดับหมู่บ้านซึ่งถือว่า
โอ้โหน่าสนใจมากฮะ
พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นธนาคารเล็กๆในหมู่บ้านแล้วก็จะเป็น
ครับ
สถาบันการเงินหมู่บ้านต้นแบบ
ครับ
ที่ หน่วยงานของอบต.เทศบาลทั่วประเทศได้มาดูงานที่นี่
โอ้เหรอครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะมีการบริหารจัดการแล้วก็ขยายเครือข่ายในกิจกรรมซึ่งสามารถต่อยอดจากกองทุนหมู่บ้านเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับในการพัฒนาอาชีพสิ่งที่เราเห็นอยู่รอบข้างเนี่ยเดี๋ยวท่านนายกจะอธิบายถึงความสำเร็จของการ
ครับ ครับผม
บริหารจัดการซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบ
ครับ
ในระดับต้นๆของประเทศด้วยกันนะครับ
นี่ครับก็น่าสนใจมากคุณผู้ชมครับที่นี่ครับจากเรียกว่างบกองทุนหมู่บ้านนะครับก็กลายเป็นสถาบันการเงินของชุมชน
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ต่อยอดสู่การเป็นกลุ่มอาชีพที่ต้องบอกว่าโอ้เป็นเศรษฐกิจชุมชนนะ
ครับ
ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่ตำบลศรีบุญเรืองแห่งนี้
ตำบลศรีบุญเรืองครับ
ครับโอ้น่าสนใจมาก
ครับ
ครับก็ท่านนายกคนเก่งของเราครับท่านนายกวิพัฒน์ครับโอ้ทราบว่าที่นี่ก็ได้รับเงินนะเป็นกองทุนหมู่บ้านมาตั้งแต่สมัยท่านนายกทักษิณเหรอครับ
ครับใช่ครับ
ปีไหนฮะท่านนายกตอนนั้น
ปี 2544 นะฮะ
อ๋อครับผม
ก็จำได้ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม
ครับ
2544 ตอนนั้นเราก็ประชาคมกันเพื่อ
ครับ ครับ
ก่อตั้ง กองทุนหมู่บ้านนะครับเสร็จแล้วเราก็ได้รับเงินโอนประมาณวันที่
ใช่ครับ
24 ธันวา
ครับ
ปี 2514 นะครับ
ตอนนั้นได้รับเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้น 1 ล้านบาทนะครับเสร็จแล้วนอกจากนั้นก็จะมีเงินออมของพี่น้องชาวบ้านที่มาช่วยกันสร้าง
ครับ
การออมด้วยกันนะครับโดยเป็นเงินของชุมชนเองนะครับเราเริ่มต้นกันเพียง
อ๋อ ครับ
40,000 กว่าบาทเศษ
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ เดี๋ยวก็คงจะนำเรียนอีกนะว่าเรามีอะไรดีๆ
ครับ
เดี๋ยวไปดูข้อเท็จจริงเดี๋ยวไปดูสถานที่จริง
ข้อเท็จจริง
ครับผมนี่ฮะก็ทราบว่าวันนี้จากกองทุนหมู่บ้านนะเงินเริ่มต้นที่1 ล้านบาทกลายเป็นสถาบันการเงินของชุมชนไปแล้วให้บริการในเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับนำเรียนก่อนนะครับว่าเงินที่นี่ไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือการมีส่วนร่วมแล้วก็ชีวิตทุกท่านชีวิตของพี่น้องตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ชราภาพได้รับการดูแลจากกองทุนโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาปรับใช้ในการบริหารจัดการกองทุนของเรานะครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ซึ่งก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลาย อีกไปอีกเยอะแยะเลยเกี่ยวกับเรื่องของการ
เลยครับ
พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้อง
ครับผม
ทั้งหมดนะครับ
ครับก็เห็นบอกต่อยอดเป็นกลุ่มอาชีพด้วยนะฮะ
เยอะแยะครับเยอะแยะครับ
ทำอะไรบ้างนะครับอาทิเช่นอะไรฮะ
ตอนนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็คือ งานหนึ่งของสถาบันการเงินของเราก็คือโรงอบสมุนไพรนะครับ
โรงอบสมุนไพรฮะเป็นสปาชุมชนเหรอฮะสปาบ้านทุ่งนะท่านส
ครับมีผู้ใช้ อันนี้เป็นโอท็อปขึ้นชื่อของ
เลยครับ
หมู่บ้านห้วยว่าของเรา
ฝีมือของกลุ่ม
ฝีมือของกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์จากดิน
โอท็อป อ๋อเลยครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มเครือข่ายของสถาบันการเงินของเรา
ครับผม
นะครับที่มีบัญชีเงินฝากแล้วก็ กองทุนของเราสถาบันการเงินของเรานี่ก็ปล่อยกู้เงินให้ไปลงทุนในการประกอบอาชีพเสริม
ครับ โอ้ต่อยอดสู่การเป็นกลุ่มอาชีพ
อันนึงที่อยากจะประชาสัมพันธ์ก็คือ
ครับ
โอท็อปที่สำคัญของหมู่บ้านของเรานะครับถุงเขียวๆอยู่ข้างๆท่านเองนะครับ
ครับ ถุงเขียวๆเนี่ยฮะ
นะฮะ
โอ้โหข้าวฮางเหรอครับเห็นบอกเป็นข้าวเพื่อสุขภาพเหรอครับท่านนายก
ข้าวหางเพื่อสุขภาพ ครับข้าวหางเป็นข้าวภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสาน
ครับ
นะครับที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับก็คือข้าวจริงๆแล้วข้าวสุกแล้วนะฮะ
ครับ
ผ่านการนึ่งทั้งเปลือกมาแล้วเสร็จแล้วพอนึ่งให้สุกทั้งเปลือกเราก็เอาไปกระเทาะเปลือกออก
อ๋อ ครับ
นะอันนี้ก็คือข้าวที่สุกแล้วแต่ว่าเวลาจะไปหุงต่อเนี่ย
ครับ
รับประทานต่อก็ต้องไปหุงเหมือนหุงข้าวทานปกตินะ
เดี๋ยวจะรบกวนท่านนายกพาผมท่านสสพาไปชมหน่อยได้ไหมฮะ
ช่วยชมพาชมเลยกัน เรานั่งอยู่เนี่ยนะฮะมันมีกลิ่นสมุนไพรรบกวนเนี่ยอยากไปดูที่ว่ามันคืออะไร
ครับ <laughs> ไปดูข้างในนิดนึง
ดูข้างในนิดนึง
นะครับมีอะไรบ้าง
ที่ว่าจะเป็นส
มี
ปาบ้านทุ่งเป็นยังไง
ครับไปดูสปาบ้านทุ่งมีอะไรดีๆเยอะแยะเลยนะครับ
ตามไปเลยคุณผู้ชมครับ
เชิญเรียนเชิญท่านสส
เราต้องไปชมหน่อยฮะท่านสสครับ
ครับครับ ครับ
หาได้กลิ่นหอมสมุนไพรมากเลยฮะเนี่ย
อันนี้เป็นธรรมชาตินะครับไม่
ครับ
มีสิ่งที่มันเป็นวิทยาศาสตร์เจือปนเลย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องซาวน่าแล้วก็ไปดูว่าสมุนไพรเนี่ยเขามีส่วนผสมอะไรบ้างกรรมวิธีในการปล่อยไอน้ำเนี่ยมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว
ครับ ครับทำยังไงฮะเป็นภูมิปัญญาโอ้หอมมากท่านนายกโอ้โหหอมมากเลยนะครับเนี่ย
ไปชมท่านนายกเชิญนะท่านนายกเชิญ
หอมมากครับอันนี้
โอ้โหโอ้ มี
โอ
มีคนอบอ้ยู่ด้วย
นี่ฮะห้องอบสมุนไพร
นี่เลยครับสบาย
โอ้ มา
ครับเป็นยังไงสรรพคุณเป็นยังไงครับท่านนายก
โอ้ หอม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 
สูตรกลิ่นอายของสมุนไพรนะครับ
ครับ
ครับ
เข้าไปเนี่ยปอดจะโล่งเลยนะครับ
โอ้นี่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 คือ
โอ้เหรอฮะ โอ้โหความลับอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยครับ
นะครับ
ท่านนายกครับ
อันนี้มีอะไรบ้างท่านนายกอันนี้มีอย่างนี้
ตัวนี้เป็นว่านทรหดครับนี่
อันนี้เป็นว่าน
ว่าน
ครับว่าน
ว่านนะ
เพิ่มพละกำลัง
อ๋อเพิ่มพละกำลังวะ
อ๋อครับเข้าไปข้างในแล้วพละกำลังเพิ่มขึ้น
อันนี้เราไม่ยังนี่อันนี้ไม่ยังนี่
ขมิ้นนะครับ
นะฮะ
ขมิ้น
ตัวนี้ตัวเดียวกัน
ขมิ้น
อ๋อ
ตัวนี้มันก็มิ้นนะเขาเรียกมิ้นชันครับเนี่ย
อันนี้
ขมิ้น
ขมิ้นชัน
บำรุงผิวพรรณครับ
ชัน
อ๋อครับเนี่ยครับสมุนไพรมีแค่นี้ครับ
ครับนะฮะ นี่ฮะ
มีแล้ว
บำรุง
โอ้
ก็
ปอดบำรุงสายตา
โห
มีอยู่ทั่วไปในหมู่บ้าน
ครับ
มีอยู่ทั่วไปในหมู่บ้านครับ
ครับ
ครับไม่ต้องซื้อหา
นี่ฮะมีอยู่แล้วปลูกกันเอง
ปลูกกันเองและกลิ่นหอมมากครับ
นะครับ ห้องอบ
โอ้ อันนี้ห้องสภาพสตรีนะครับ
อันนี้สุภาพสตรีมาดูหน่อยสิครับมาดูหน่อยอบแล้วเป็นยังไง
เข้าไปดูครับแต่ว่า
เอามาเริ่มเข้าไปแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับสวยเลยครับโอ้โหขาวผ่องเป็นยองใหญ่
ออกมาแล้วสวยเลยสวยเลยนะครับสวยเลย ครับหองมันยองใหญ่ครับผมนี่อาชีพสำคัญที่สุดก็คือเนี่ย ดูสิครับตู้เตาอบ
เบื้องหลังคืออะไรครับ
ครับ
อันนี้ก็
นี่ครับ
ท่านนายก
หม้อต้มสมุนไพรด้านหลังนะครับ
หม้อต้มสมุนไพรเบอร์เริ่มหม้อใหญ่มาก
หม้อใหญ่มากนะครับเราก็
ครับ
ลงทุนประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับสำหรับตัวหม้อต้มนี้นะครับ
โอ้ ครับ
ก็จะจ้างช่างพิเศษนะครับทำ
ครับ
แล้วไอ้นี่คืออะไร
จากภูมิปัญญา
อันนี้เป็น ยาต้มนะครับเป็นยาต้ม
ยาต้มนะฮะ
อันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดนะครับ
อ๋อไอ้สรรพคุณอะไรบ้างนายกเนี่ย
ครับ
อันนี้ทำให้กระชุ่มกระชวยนะครับ
เพิ่มสมรรถภาพ
ดื่มใช่ไหมฮะ
โดยเฉพาะท่านชายนะครับ
เดี๋ยว งั้นดื่มเลยฮะ
ครับ โดยเฉพาะท่านชายครับ
งั้นดื่มเลยคุณผู้ชมครับ
ครับ
นะฮะ
กินแล้วได้ผลแท้ตัว
หอม
ดีกว่าโสมอีกครับ
ท่านสส โอ้
อัน
กระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีเลยคุณผู้ชมครับ
ครับ
แหม
เรียกว่าแน่นอนไม่แพ้โสมครับไม่แพ้โสม
ครับ
มีกิจกรรมอะไรจะพาไปดู
เดี๋ยวไม่อยากจะให้ลืมตรงนี้นะครับจุดนี้เป็นจุดที่
ครับ
ผู้ที่มาอบสมุนไพรนะครับก็จะใช้เวลา
ออกกำลังกายก่อนได้ไหม
ออกกำลังกาย
อ๋อเหรอครับนี่ฮะ
อันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านสสชยานี่เองนะครับ
อ๋อเหรอครับท่านสสเรานี่นะ
ครับ ท่านสสจัดให้
จัดงบมาให้นะ
อัน นี้ก็ออกกำลังกาย
ครับ เพื่อสุขภาพนะ
ตาม
โอ้นี่ฮะ
เขาเรียกว่าก็ออกเอ็กซ์ไซส์ที่ ไม่หนักเกินไปคนแก่ทำอะไรได้นะครับก็เสร็จแล้วก็ไปอบสมุนไพร
ครับ นะครับทำโดยฝีมือใคร
คืออำเภอศรีบุญเรืองเนี่ยเป็นอำเภอที่ส่งออกกระติบข้าว ส่งออก มากที่สุดนะครับ
อ๋อเหรอครับท่านสสฮะ
จากการ ประกอบอาชีพของชาวบ้านในการผลิตกระติบข้าว
ครับ
นะครับในการส่งออกนะครับกระติบข้าวเหนียวเราไปดูว่า
อ๋อ
จะเป็น
แหล่งผลิตอยู่ที่นี่เหรอครับอยู่ที่ศรีบุญเรืองเนี่ยนะฮะ
แหล่งผลิตอยู่ที่นี่ครับ นะครับ
จริงๆแล้วในเครือข่ายสมาชิกของสถาบันการเงินของเราเนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มผู้ผลิตผ้าห่มนะครับซึ่งก็จะเป็นของคุณแม่เสาพานะจันทร์นะครับแล้วก็
ครับ ครับ
เสือพับนะครับเสือพับ
ทำเสื่อนะฮะ เสื่อจากอะไรครับเนี่ย
อันนี้
ทำจากอะไรครับ
จากกุ๊ก
เสื่อกก
จ้าจกจ้าจ้า
เสื่อจากกกนะฮะท่านสสครับสวยมากเลยนะฮะเนี่ย
จ้า จ้า
แล้วก็ข้าวหาง
อันนี้ สำหรับข้าวหางนี้นะครับจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ชุมชนทุกตัวนี่ทางอบต.ศรีบุญเรืองไปจัดทำเป็นศูนย์รวบรวม
ครับ
สำหรับจำหน่าย ที่อบต.นะครับก็จะมีอาคารศูนย์โอท็อปที่อบต.จุดนั้นก็จะเป็นจุดซื้อขาย
ครับ นะครับ อันนี้คือไฮไลท์ที่ท่านสสพูดถึงการทำกระติบข้าวเนี่ยนะ
ครับนี่ผมพูดถึงนะครับ แล้วก็เป็นสโลแกนประจำอำเภอว่าอำเภอศรีบุญเรืองในสัญลักษณ์ของอำเภอคือกล่องข้าวใหญ่
อ๋อเหรอฮะกองข้าวใหญ่นี่นะฮะ
กล่องข้าวใหญ่ครับเนื่องจากว่าเราเป็นสถานที่ผลิตกล่องข้าวนี้ส่งออกนะครับจะมีออเดอร์จากพ่อค้าเนี่ยนะครับมารับทางอำเภอศรีบุญเรืองเลย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องของการสร้างรายได้
การสร้างรายได้สร้างงาน
นะครับอันนี้ลดรายจ่าย
ลดรายจ่าย
นะครับ
ครับ
อันนี้ตามมาที่นี่
ครับผม
ก็จะเป็นเรื่องของการ
ศิลปะประดิษฐ์จากดิน
พัฒนารายได้เสริม
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์
อ๋อ ครับเป็นกลุ่มอาชีพนะฮะน่าสนใจมาก
นะครับ ดู นะฮะผมว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนของจริงมาก
สำหรับกลุ่มนี้เราสถาบันการเงินเราปล่อยกู้ให้ 30,000 บาท
ครับ
นะครับเสร็จแล้วณปีนี้เราชำระหมดแล้วนะครับแล้วก็มีการดำเนินงานต่อนะครับ
โอ้ชำระหนี้หมดแล้วด้วยนะฮะกู้มา 30,000
ปล่อยกู้ 30,000 นะครับอันนี้ชำระหมดแล้วนะครับ
นำมาต่อยอดได้อีกนะฮะ
อันนี้ต้องทำความเข้าใจ
ท่านนายก โอ้สวยมากเลยฮะ
คือกู้เนี่ยกู้จากสถาบันการเงินของชุมชนนะ
ครับ
ไม่ได้ไปกู้ออมสินไม่ได้กู้ที่อื่นนะเพราะฉะนั้นในสถาบันแห่งนี้เนี่ยจะเป็นต้นแบบทั้งรับฝากทั้งปล่อยกู้การบริหารจัดการเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากครับ
ครับ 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 ใช่ครับสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนนะฮะกลุ่มที่บ้านห้วยว่าห้วยวังทองศรีบุญเรืองแห่งนี้ต้องบอกว่าเข้มแข็งมากเลยท่านสสครับ
ครับ ครับ
ฮะทั้งผู้นำนะพี่น้องประชาชนนะฮะ
ครับ
ครับเก่งมากเลยทีเดียว
ครับ
นะครับจากกองทุนหมู่บ้านเราจะเห็นว่าต่อยอดสู่การเป็นสถาบันชุมชนเป็นกลุ่มอาชีพ
ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของกองทุนหมู่บ้านที่รัฐบาลเองพยายามที่จะสนับสนุนให้สามารถพัฒนาตนเองไปสู่การเป็นสถาบันการเงินในระดับชุมชน
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ถือว่าที่ห้วยว่าห้วยวังทองนั้นเนี่ยเป็นสถาบันการเงินนำร่องของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับและก็เป็นที่
ครับ ใช่ครับ
สถานที่ทาง พวกเรามีความภาคภูมิใจในการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ที่สามารถต่อยอดจากนโยบายของรัฐบาลไปสู่การทำให้ชุมชนเข้มแข็ง
ครับ
และเป็นการพัฒนาแบบยั่งยืนนะครับ
ใช่ครับก็ที่ห่วงใยพี่น้องลงมาเยี่ยมเยียนพี่น้องอยู่ตลอดเวลาก็ท่านสสไชยาพรหมมาของเรานี่แหละปรบมือให้ท่านสสหน่อยครับสสขวัญใจพี่น้องเขต2หนองบัวลำพูครับขอบคุณท่านประธานขอบคุณพี่น้องที่ร่วมรายการครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามภารกิจของท่านสสไชยาไปในจุดต่อไปครับ คุณผู้ชมครับผมตามท่านสสไชยาพรหมมาครับลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งครับจุดนี้อยู่ที่บ้านโคกม่วงตำบลนากอกครับอำเภอศรีบุญเรืองนะครับก็มาดูเรียกว่าศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมชุมชนครับที่นี่มีภูมิปัญญาที่น่าสนใจมากใช่ไหมครับท่านสสครับ
ใช่ เราไปดูในเรื่องของความเป็นอยู่ แล้วก็ ในเรื่องของ
ครับ
การไปต่อยอดนโยบายรัฐบาลแล้ว
ครับผมใช่ฮะ
จุดสุดท้ายเนี่ยเรามาดูวิถีชีวิตชุมชน
ครับ
ที่อยู่แบบ แนวเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เขาก็อยู่ได้นะครับอยู่ได้ในท่ามกลาง ความเป็นธรรมชาติแล้วก็อยู่แบบธรรมชาติ
ครับ
นะครับแล้ว
อืม
ก็สามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์มีความเป็นอยู่
ครับ
ที่สามารถมาประยุกต์ใช้ในยุคปัจจุบัน
ครับ
นะครับซึ่งหมายความว่าเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าถ้าเลือกแนวทางการเป็นอยู่แบบพอเพียงเนี่ย
ครับ
ก็เป็นวิถีชีวิตชุมชนที่นี่เขาประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ
ครับ อ๋อครับผม
ก็เป็นรูปแบบที่เราอาจจะเห็นข้อแตกต่างระหว่างที่เราไปดูมาแต่ละที่แต่ละที่ตลอดทั้งวันแล้วนะครับมีการเปรียบเทียบกันให้เห็นนะครับ
ครับผม ครับก็เป็นการเรียนศูนย์เรียนรู้นะฮะเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของวิถีชีวิตครับอยู่กับปัจจัยสี่ครับ
ครับแล้วก็ที่นี่ชื่อว่า วิชาลัยครุไทยบ้านศรีวิไล
ครับ อืมครับ
นะครับฟังดูก็อาจจะแปลกหู ที่มาที่ไปของ
ครับ
วิชาลัยครุไทยบ้านนี้มาอย่างไรเนี่ย
ครับ
อยากจะให้ท่านอาจารย์
ละเอียด
ละเอียดปู่หลุนเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ประธานศูนย์เนี่ยได้อธิบายให้เราได้รับฟังว่าที่มาที่ไปแล้วก็เจตนารมณ์ของ
ใช่ครับ ครับ
วิชาลัยครุไทยบ้านนี้เป็นมาอย่างไร
ครับ อ่าคุณแม่ครับ
นะครับช่วยอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะเมื่อก่อนนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มนะคะเป็นเครือข่าย พัฒนาอาชีพเลี้ยงสุกรอำเภอศรีบุญเรืองที่นี้ต่อมาก็เนื่องจากว่าเรามีกิจกรรมก็คือเสื้อเย็บมือที่ทำจากฝ้ายอินทรีย์ที่จากขี้หมูของพวกเราเนี่ยเราก็มาทำพอทำปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้าใส่พอไม่ซื้อเสื้อผ้าใส่เนี่ย
ครับ ครับ อ๋อทำเองใช้เอง
ใช่ค่ะเย็บเองแม้แต่ดุมนะคะดุมนี่ก็เป็นเหรียญบาทนะคะ
เย็บเอง เลยครับ <laughs> นี่นะสอ
ค่ะเป็นเหรียญบาทค่ะเป็นเหรียญบาท
โอ้โหเนี่ยฮะ
เย็บมือเย็บมือ
เสื้อตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียวนะคะ
เย็บมือ ครับ สวยมากคุณแม่นะฮะเย็บมือนะส
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะฮะโอ้ผ้าทอมือครับ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนมาศึกษาและดูงานเนี่ยเราจึงนำเรียน ผู้รู้ที่ปรึกษาของพวกเราอย่างได้แก่ วิทยาลัยชุมชนอย่างเงี้ยนะคะท่านก็ให้ความช่วยเหลือแล้วก็มีหลวงตาแชร์
ครับ
พระเนจรที่อยู่โคราชนะคะแนะนำว่าน่าจะชื่อว่าวิชาลัยครุไทยบ้านคำว่าวิชาเนี่ยก็คือวิชาจรณะสัมปันโนรู้แจ้งเห็นจริงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
เรื่องอะไรก็ได้ครุก็คือครูเนื่องจากมีแต่ ผู้สูงอายุ
ใช่
นะคะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ
ค่ะค่ะ
ปราชญ์ชาวบ้าน
ภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านนะนส
ค่ะ อ่า ไทยบ้านก็คือชาวบ้านค่ะ
ชาวบ้าน
อ๋อ
ศรีวิไลก็คือดินแดนศรีวิไลเมื่อก่อนเนี้ยจุดศูนย์กลางนี่จะอยู่ที่วัดป่าศรีวิไลอยู่ที่บ้านโคกสูงคำว่าศรีวิไลเนี่ย
ครับ
ก็คือ
สงกรานต์ใช่ใช่
ดินแดนแห่งความศิวิไล
ดินแดนแห่งความสุขนะคะแล้วก็
ครับ อ๋อดินแดนของความสุขคุณผู้ชมครับ
เดือนเมษาเนี่ยสงกรานต์เนี่ยก็ทั่วสารทิศเนี่ยจะมาทำบุญมาสรงน้ำพระที่วัดป่าศรีวิไลเขาเรียกบ้านหินตั้งค่ะแล้วก็ใช้ชื่อว่า
อ๋อ เหรอครับ
วิชาลัยครุไทยบ้านศรีวิไลก็หรือครูภูมิปัญญาแดนศรีวิไล
ครับ อืม อ๋อนี่ฮะ
เราพัฒนาตัวเองเป็นผู้รู้
ครับ
พอพัฒนาตัวเองเป็นผู้รู้แล้วเราก็บอกลูก บอกหลานของเรา
ครับ
แล้วเราก็พัฒนาสมาชิกของเราเนี่ยเป็นครู อันนั้นก็แม่ครูอันนี้ก็แม่ครูตอนนี้เนี่ยออกสอนทั้งจังหวัดค่ะ
อ๋อนี่ก็แม่ครู อ๋อเหรอครับเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยแล้วก็ออกไปสอนด้วยเป็นวิทยากรกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ออกค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัดเย็บมือ
อันนี้กำลังเย็บมือค่ะ
กำลังเย็บมือ
ค่ะแม่ครูภัยกำลังเย็บมือ
ครับ
เย็บกำลังจะเสร็จแล้วล่ะค่ะ
อุปกรณ์ก็ง่ายๆเลยคุณแม่นะฮะ
ค่ะค่ะ
ฝั่งทางนี้นะครับท่านสสครับ
ตอนนี้เนี่ยคุณยายกำลังที่จะทำอันนี้เป็นหมักมหาดนะคะ
หมักมหาดนะฮะ
มหาดคืออย่างมหาดมันอย่าง
ค่ะหมักมหาดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ UN เชิญเราไปต่างประเทศ
อ๋อ
ค่ะนะคะ
เหรอครับเดี๋ยวเราจะมาดูการทำดำนาลอยใช่ไหมฮะท่านสสครับ
ก็เป็นครั้งแรกที่เคยเห็น
<laughs> ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
นะครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์เขาอธิบายว่าประโยชน์จากนาลอยเนี่ยมันได้ประโยชน์ยังไง
ครับ
นะครับถึงพยายามที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้สู่ประชาชนนะครับซึ่งผมคิดว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นนะฮะ
อ๋อ ครับ ครับ ใช่ฮะเป็นประโยชน์ช่วยแก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้างคุณแม่ละเอียด
ครับ
ค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่ากลุ่มของพวกเราเนี่ยจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันตลอด
ครับ
คนไหนมีอะไรนี่ก็มาคุยกัน
ครับ
อันนี้เกิดจากหลังจากการอบรมแล้วเนี่ยเรามาคุยกันว่าปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วม
น้ำมันท่วมเหรอ
น้ำท่วม
น้ำมันท่วมหมดเลย
ข้าวเสียหาย
พันธุ์ข้าวก็ไม่มีพันธุ์ข้าวก็ไม่เหลือ
ครับ
พันธุ์ข้าวไม่มี
ค่ะทีนี้ถ้าจะให้พันธุ์ข้าวเหลือเนี่ยทำยังไงดีกว่าไม่ได้อะไรเลยที่ก็เกิดความคิดว่า
คืออย่างน้อย ให้เหลือพันธุ์ข้าว
ค่ะ
ครับ
ไว้สำหรับเป็นกล้าสำหรับปีต่อไป
ใช่เอาไว้ขยายเอาไว้ปลูกปี
อ๋อ
ครับครับ
ต่อไป
ครับก็
ถ้าน้ำท่วมแล้วหายไปหมดเลย
เราน่าจะทำอย่างนี้ดีไหมอะไรทำนองนี้แหละค่ะมาทานข้าวนั่งคุยกันก็เห็นขวดลอยอยู่อ้าวถ้าเราเอาอันนี้ไปปักมันได้ไหมก็ทดลองดูอ้าวมันได้แรกๆนี่เราใช้ตะกร้าส้มที่
ครับ ครับ ครับดำนาลอยฮะ
ร้านเขาไปขอ
ผลไม้
โอ
ผลไม้
ตะกร้าผลไม้นะคะก็ไปขอเข้ามา
้ครับ
มันใช้วัสดุเยอะทีนี้อ้าวถ้างั้นเนี่ยเราเอาโฟมดีไหมดีกว่าเอาไปทิ้งเพราะว่าเห็นเขาทิ้งที่ตามขยะก็เอา
อ๋อ ครับโอ
ลองมาทำดูอ้าวมันก็ได้เหมือนกันค่ะ
้ เก็บจากเศษขยะมาทำอุปกรณ์ก็นี่มีกล่องโฟม
กล่อง
นะครับ
กล่องโฟมทั่วไป
โฟมฟางค่ะ
ทั่วไปนะครับมีฟางนะฮะ
นะมีฟาง แล้วก็มีปุ๋ยนะมีปุ๋ย
อันนี้ก็มีปุ๋ยผสมกับดิน
ปุ๋ยอะไรครับเนี่ย
นี่ทำเองใช่ไหม
ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะที่เราทำเอง
ปุ๋ยอินทรีย์ทำเองนะฮะท่านสสครับไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหนแล้วก็มีดินเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ค่ะ แค่นั้นเองค่ะ
นะฮะแล้วมีต้นกล้านะครับ
ค่ะ อีกอันนึงก็คือ
แล้วก็ปักดำลงไป
มีน้ำมีลำน้ำมีห้วยที่มันมีน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้อย่างที่บ้านเรานี่มีเขื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ครับ
พอมีเขื่อนเนี่ยแทนที่เราจะปล่อยหน้าเขื่อนว่างๆ
ครับ
เราก็สามารถที่จะ
เอามาปลูกข้าวนี่แหละ
ใช่ใช่
ให้ได้ผลผลิตเช่นเดียวกันเอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะไปดู
มันจะดูดขึ้นมาเองค่ะ
คุณแม่ละเอียดนะครับ ก็ จะดำนาลอยครับนะฮะท่าน
ลอยกระทงเลยนะเนี่ย
เหมือนลอยกระทงฮะท่านสสดำลงไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับนะครับ แล้วก็ลอยลงไปเลยเหรอฮะ
ลอยลงไปเลยค่ะ
โอ้
ไอ้กอข้าวที่เกิดขึ้นนี่ก็คือที่ทำทดลองทำมาแล้วใช่ไหม
ทดลองทำแล้วได้คิดว่าได้ผลนะคะพอได้ผลปุ๊บเนี่ยเราก็มาลองพอมาลองทำนะก็ได้ผลอีก
ครับ อ๋อ
<laughs> ก็งามอย่างนั้นนะคะ
ที่เขียวขจีอยู่เนี่ยเหรอฮะ
ใช่ใช่
สุดยอดดำนาลอยแห่งแรกแห่งเดียวในโลกคุณผู้ชมครับ
ก็เสร็จพอดี
<laughs> ที่บ้านนี่แหละฮะที่ศรีบุญเรืองนี่แหละสุดยอดจริงๆเดี๋ยวไปดูจุดต่อไป
ครับ
บ้านดินเนี่ยสืบเนื่องมาจากเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อเนี่ยจะเป็นหม
ครับ
อ๋อ
อพื้นบ้าน
ครับ
เวลามีคนเบื่อน่ะคุณพ่อเนี่ยก็จะเอาคนมา
อ่า
ฝังดินแล้วก็เอาดินกบแล้วก็
อ๋อ
คือให้พิษ
จุดไฟใส่
คือให้พิษในร่างกายเนี่ยให้ดินนี่ดูดพิษในร่างกาย
ดูดพิษค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเราทำพอมันดูดพิษเนี่ยเราก็จะทำบ้านดินเพื่อจะให้คนป่วยอยู่
อ๋อ
แล้วคนไม่ป่วยอยู่ได้ไหม
เหรอฮะ
คนไม่ป่วยนี่ยิ่งสุขภาพดี
ทำให้สุขภาพดีแข็ง
สุขภาพดียิ่งขึ้น
ใช่ใช่เ
แรง
อายุยืนนะฮะ
พราะว่าค่ะเพราะว่าดินเนี่ยจะเป็นสมุนไพร
คุณผู้ชมครับ บ้านดินก็ดูจะแข็งแรงทนทานเลยนะคุณแม่นะเอาล่ะคุณผู้
ค่ะ
อันนี้เป็นห้องใครฮะนี่เป็นห้องใคร
ชมครับ
อันนี้เป็นห้องลูกชายยึดเลยค่ะเนื่องจากมันเย็น
โอ้เนี่ยคุณผู้ชมครับ
<laughs> เห็นไหมคะอุณหภูมิแตกต่างกันมาก
โอ้เย็นฮะเย็นสบายนะครับแล้วก็โครงสร้างก็เนี่ยฮะดินแล้วก็ไม้เท่านั้นเอง
ใช่ใช่ไม้ก็เราก็ปลูกขึ้นมาเองเรามาตัดแล้วก็
นะครับ
ครับก็ประยุกต์มีฝ้ามีอะไรทันสมัยแต่
มาทำค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ว่าโครงสร้างนี้ก็เป็น
ค่ะ พอเขาแต่งงาน
ดิน
เป็นดิน
เขาก็เลยประยุกต์เป็นเรือนหอของเขา
อ๋
ครับ
เขาบอกว่าโอ้โหดีแล้วผมจะอยู่บ้านหลังนี้แหละ
อครับ ความจริงอยู่อย่างนี้ถ้าไม่คิดอะไรมันก็อยู่ได้
ค่ะ
ครับโอ้โหอบอุ่นเลยครับ
นะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตที่ง่ายๆแล้วก็ อยู่แบบธรรมชาติ
ครับ
นะครับอย่างน้อยก็ดีกับสุขภาพ
ครับจุดนี้คือธนาคารต้นไม้เหรอครับคุณแม่
ค่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นธนาคารต้นไม้ที่เกิดจากป่า3อย่างประโยชน์4อย่างป่า3 อย่างก็คือป่าสูงป่ากลาง
อืม ครับ
ป่าเตี้ย
อืม
ประโยชน์4อย่างก็คือ ไม้กิน
ครับ
ไม้ใช้ ไม้อยู่อาศัยแล้วก็ความร่มเย็นอันนี้คือป่า3อย่างประโยชน์4 อย่างธนาคารเนี่ยก็คือเกิดจากแนวคิดว่าถ้าสมมติว่าเราเอาเงินไปฝาก300
อืม ครับ
บาทเนี่ย
ครับ
ในธนาคารน่ะปีหนึ่งเราก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ประมาณ9 บาท
ใช่ครับ
สูงสุดนะคะแต่ถ้าเรา ฝากไว้3 ปีก็จะได้3 9 27ก็คือ27 บาท
ครับ
แต่ถ้าเราเอายูคาไปปลูก100 ต้นก็คือต้นละ สมมติว่าต้นละ3 บาทเหมือนกัน100 ต้น เราซื้ออยู่100ต้น3 บาทต้นละ3 บาทแล้วเราก็ไปปลูก3 ปีเนี่ยมันจะต่างกันเลยเพราะว่าเราจะต้องได้ขายยูคาอย่างน้อยต้นละ50
ครับ อืม
บาท
ดอกผลมากกว่า
ดอกผลมากกว่าอันนี้คือธนาคารต้นไม้
โอ้ ครับ
ความหมาย
พืชเศรษฐกิจพืช
แหมแนวคิดน่าสนใจ
คือเศรษฐกิจค่ะ
เศรษฐกิจพืชเศรษฐกิจ
ทีนี้ถ้า
พืชเศรษฐกิจ
<laughs> ครับ
เอาต้นสักไปปลูกทีนี้
ครับ
ถ้า3 ปีถ้า15 ปีมันจะมหาศาลเลย
อืม
ถ้าเป็นต้นยางยิ่งมีมูลค่ามากกว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เพื่อเศรษฐกิจนะฮะ
เพื่อเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะฐานต่างๆนะคะก็มีฐานต่างๆมีฐานคนพึ่งสัตว์
อ่าคุณแม่อธิบายฐาน
<laughs> เคล็ดการเลี้ยงหมูหลุมเคล็ดการเลี้ยงไก่งวงเคล็ดการเลี้ยงเป็ดเคล็ดลับการเลี้ยงห่านการเลี้ยงปลา
ครับ ครับ ปลาครับ
ตอนนี้นี่ถ้าเป็นใหม่ๆถ้าเป็นฤดูฝนใหม่ๆเนี่ย ถ้าฝนตกลงมาอึ่งจะเต็มหมดเลยนะคะอูกว่าอูกว่าเต็มหมดเลยนะคะที่เนี่ยเกิดธรรมชาติเนี่ยเกิดระบบนิเวศเกิดขึ้นมาอันนี้จะเป็นข้าวหางยานะคะหรือข้าวหางกาบาหรือข้าวหางงอก
โอ้เหรอฮะโอ้ ครับ
ครับ
อืม
กระบวนการก็คือเราจะเกี่ยวข้าวพันธุ์พื้นเมืองของเราเนี่ย3ระยะเนี่ยเก็บไว้ที่ล้าว
ครับ
ยุ้งฉางก่อน
ยุ้งฉาง
อ๋อ
4-6 เดือน
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะเอามาแช่อยู่1 วัน24 ชั่วโมงภายในอุณหภูมิ
คือแช่นี่ก็คือแช่ข้าว
ครับ
แช่ข้าวเปลือกนะคะแช่ข้าวเปลือกตรงนี้ค่ะ
เปลือก แช่ข้าวเปลือกนะครับ
เอาที่แช่นี่อยู่นะครับ
24 ชั่วโมงแล้วก็ขณะที่อุณหภูมิ 30-40 องศา
ครับ
ถ้ามันเย็นเนี่ยก็มีมันจะช้าไป
อ๋อ
ได้1 วัน24 ชั่วโมงเราก็จะเอาน้ำออกพอเอาน้ำออกเสร็จปุ๊บ24
ครับ
ชั่วโมงอีกเราก็ดูว่ามันงอกเมื่อไหร่อันนี้ก็คือประมาณ24 เป็น 48 49 50 ชั่วโมงนะคะ
พอ จะเห็น
เริ่ม
ตั้งแต่เริ่ม
เริ่มงอกนะ
งอกแล้วนะท่าน
ค่ะค่ะ
ฮะจะเห็นเริ่ม
สสครับ
เริ่มงอก
งอกนะครับ
ถ้างอกยาวเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมข้าวงอกเลยนะ
จะไม่ ค่ะค่ะ
อ๋อนี่นะฮะนี่นะฮะที่เห็นนี่นะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะงอกพอดีพอดีเนี่ยค่ะ
ครับแล้วต่อไปเอาไปทำอะไรตรงนี้
ครับ
ทีนี้เราจะไปนึ่งนะคะเราจะไปนึ่งให้สุกค่ะ
นึ่งอย่างนี้แล้วใช่ไหมนึ่งทั้งเปลือกเลย
นึ่งทั้งเปลือกเลยค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ยังไม่เอาไปสี
ยังไม่เอาไปสี
ครับ
เอาไปนึ่ง
พอนึ่งให้สุกแล้วเราก็จะไปอบที่โรงอบของเราหลัง
นึ่งอยู่นานไหมครับนึ่งใช้เวลานึ่ง
นึ่งอยู่ประมาณ30 นาทีค่ะหลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอามาอบนะคะท่านสส
ครับ อืมนะ
คือเอามาตาก
ค่ะเอามาตาก
แห้ง
ครับ
ลงตากแห้งเนี่ยก็จะแสดงว่าใช้แสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์ค่ะ
ครับพลังธรรมชาติเนี่ยนะ
ครับแล้วก็มีโรงอบที่ปิดมิดชิดนะฮะ
ค่ะค่ะ
อืม
นะครับกันแมลงกันอะไรต่างๆ
ไม่ให้ไก่ไม่ให้อะไรมาลงนะคะแล้วเราก็ใส่ใจมากลับมาพลิกมากลับ
ครับ ครับ
หลังจากที่อบแล้วนี่ใช้เวลานานขนาดไหนในการอบ
ค่ะ อันนี้ใช้เวลาประมาณ8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
อยู่ในห้องนี้8 ชั่วโมงเหรอฮะคุณแม่
ค่ะอยู่ในห้องนี้8 ชั่วโมงค่ะ
โอ้ครับผม
พอ 8 ชั่วโมงปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อเหมือนข้าวเปลือกทั่วๆไปท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ
เหมือนข้าวเปลือก
เวลาผ่านไป
ที่ เหมือนข้าวเปลือกที่เรานวดข้าวเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เป็นข้าวเปลือกออกจาก
ครับ
ค่ะ
รวงนะฮะ
โอ
แล้วตรงที่มั้นงอกมันก็จะยุบลงไป
โอ้เหรอฮะ
อ๋อเหรอ
ค่ะค่ะ
แล้วถึงเอาไปสู่กระบวนการสี
โอ้
สีค่ะทีเนี้ย
ก็สีแบบธรรมชาติเหมือนข้าวซ้อมมือ
สีแบบธรรมชาติค่ะค่ะ
ครับโอ
อ๋อครั้บครับ
น่าสนใจครับ ศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมชุมชนที่บ้านโคกม่วงอำเภอศรีบุญเรืองแห่งนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากคุณผู้ชมครับก็เป็นการเรียนรู้วิถีชีวิตของพี่น้องในชุมชนครับที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติครับแล้วก็นำไปสู่การต่อยอดอะไรมากมายเลยนะอาจารย์สอครับ
ครับผมครับ
น่าสนใจจริงๆจุดนี้
ครับ ครับ
ก็นี่ฮะน่าสนใจมากครับอยากให้พี่น้องมาเที่ยวมาชมกันที่นี่ครับสินค้าดีมากภูมิปัญญาน่าสนใจที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะท่านสสครับก็มาไม่ไกลฮะ
ถูกต้องครับเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ครับผม
นะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้ห่วงวิชา
ครับ ครับ
นะครับพร้อมที่จะส่งเสริมพร้อมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีกับสิ่งเหล่านี้ครับ
ครับผมน่าสนใจมากพี่น้องมาเที่ยวกันนะครับที่อำเภอศรีบุญเรืองนี่แหละครับหนองบัวลำพูครับในพื้นที่เขตเลือกตั้งเขตที่2ของท่านสสไชยาพรหมมาครับ คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือภารกิจของผู้แทนครับผู้แทนที่อาสาเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนครับผู้แทนของพี่น้องเขต2จังหวัดหนองบัวลำพูครับท่านสสไชยาพรหมมาครับขอบคุณท่านสสที่ร่วมรายการตามดูผู้แทนวันนี้ครับขอบคุณมากคร
ครับขัอบคุณครับ
บ คุณผู้ชมครับรายการตามดูผู้แทนวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับขอลาไปพร้อมๆกับท่านสสไชยาพรหมมาครับพร้อมท่านผู้นำครับพี่น้องประชาชนครับขอลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ
ตามดู ผู้แทน ตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี